สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการสบสขอ Talk รายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไป talk ครับเกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนครับโรงพยาบาลบุษราคัมนะครับทุกท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับผ่านหูผ่านตานะครับผ่านทางสื่อต่างๆเช่นเดียวกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับของเรามีหน้าที่ในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือตรวจสอบโรงพยาบาลบุษราคัมอย่างไรบ้างวันนี้เราจะมารับทราบคำตอบนะครับจากท่านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนายแพทย์ธเรศ กาญจนรวิวงศ์ไปรับชมกันได้ในรายการเลยครับ
ครับตามที่ ในสถานการณ์ มีการระบาดของโควิด -19 นะครับในครั้งหลังเนี่ยครับก็มีความ รุนแรงโดยเฉพาะในพื้นที่กทมและปริมณฑลนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็ได้นำเรื่องนี้เข้าเสนอครม.นะครับเพื่อขออนุญาต จัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ที่เป็นโรงพยาบาลเฉพาะด้านนะครับในการดูแลผู้ป่วยโควิดนะครับที่ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีนะครับชื่อโรงพยาบาลบุษราคัมและได้รับความเห็นชอบในการอนุมัตินะครับและก็ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มอบหมายให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ เข้าไปช่วยในการดำเนินการโดยเฉพาะประเด็นคือทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพมีความเข้าใจในเรื่องของการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับโดยเฉพาะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกองแบบกองวิศวกรรมการแพทย์นะครับ หรือว่าสำนักสารพิบาลและการประกอบโรคศิลปะนะครับ ก็ได้เข้าไปช่วยในการดำเนินการได้รับการมอบหมายมานะครับ และก็เข้าไปสำรวจพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 28 เมษายนนะครับได้รับมอบหมายว่าให้ดำเนินการให้เสร็จภายใน 10 วันนะครับก็เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ทางกรมสนับสนุนนะครับได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ระดมทรัพยากรเข้าไปนะครับโดยเฉพาะกองหลักๆนะครับก็ได้เข้าไปดำเนินการตั้งแต่เรื่องของการสำรวจพื้นที่การรับมอบพื้นที่นะครับแล้วก็คุยร่วมกับฝั่งผู้รักษาพยาบาลเพื่อดูความต้องการนะครับตอนนั้นคาดการณ์ว่านะครับจะสามารถดำเนินการได้โดยมีเตียงรับผู้ป่วยนะครับประมาณ 1,200 เตียงนะครับต่อหอโดยประมาณ ก็แบ่งเป็น3หอนะครับ Challenger 1 2 3 หลังจากที่ได้คุยกับ ทางฝั่งของผู้ที่จะเข้าไปให้การดูแล และก็กำหนดบทบาทหน้าที่ว่าเป็นโรงพยาบาลเฉพาะด้านในการดูแลผู้ป่วยที่อาคารตั้งแต่สีเหลืองนะครับเป็นหลัก ก็เลยได้มีการปรับพื้นที่ทำให้เหลือเตียงที่รับผู้ป่วยนะครับในแต่ละหอประมาณ 1,083 นะครับในหอที่ 3 ซึ่งทำเป็นอาคารแรก ทีมของกรมเนี่ยต้องเข้าไปตั้งแต่การวางพื้นที่ การจัดสรรพื้นที่นะครับเพราะว่ามีทั้งผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยอาการน้อยที่เราเรียกสีเขียวจนผู้ป่วยอาการมากสีเหลืองนะครับซึ่งต้องใช้ ออกซิเจนที่มีอัตราการไหลสูงที่เราเรียก high flow ออกซิเจนนะครับ รวมไปถึงการทำเต็นท์นะครับ และก็ที่เป็นเต็นท์ที่เป็นห้อง negative room มีห้อง ER ข้างในนะครับและต้องแบ่งพื้นที่เป็นผู้ป่วยเฉพาะด้าน มีการต้องเข้าไปดูในระบบระบายอากาศนะครับเพื่อให้เกิดการระบายอากาศที่เหมาะสมนะครับและก็รวมทั้งระบบการจัดการเชื้อเช่นติดตั้งระบบ UV นะครับติดตั้ง พัดลมระบายอากาศ ไปจนถึงระบบสิ่งแวดล้อมสุขาภิบาลนะครับในการจัดการเรื่องน้ำเสียนะครับ ครับแล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีมากนะครับเช่น เราได้รับการบริจาคสิ่งของเช่นระบบ เรื่องของห้องน้ำนะครับจากภาคเอกชนทำให้เราสามารถประหยัดและก็ทุ่นเวลาในการดำเนินการตรงส่วนนั้นก็เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับ ในการที่จะเข้าไปช่วยดำเนินการจะทำโรงพยาบาลสนามนะครับจัดระบบบริการโรงพยาบาลพิเศษเฉพาะด้านชั่วคราวนะครับ ครับก็เป็นองค์ความรู้ที่ทางกรมจะได้ทำให้เป็นมาตรฐานต่อไปครับขอบคุณมากครับ
โรงพยาบาลบุษราคัมนะครับเป็นสถานที่ที่ได้มาตรฐานนะครับโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพของเรานะครับได้ไปทำการดูแลช่วยเหลือตรวจสอบนะครับเพื่อให้สถานที่แห่งนี้นะครับมีมาตรฐานรวมถึงเจ้าหน้าที่บุคลากรนะครับได้รับความปลอดภัยนะครับรวมถึงผู้ป่วยโควิดสามารถกลับบ้านได้นะครับและใช้ชีวิตได้อย่างปกติครับ สำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีและก็ทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับกับรายการสบสขอ Talkได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ
Envato. Envato.